ละครเวทีน่ะเป็นศิลปะที่อยู่ระหว่างความจริงและสิ่งลวง พอแม้ว่าเรื่องราวจะเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา แต่สำหรับตัวละครในละครเวทีแล้ว ชะตากรรมของพวกเขานั้นเป็นความจริง และปัญหาก็คือ ตกลงแล้วระหว่างเจ้ากับเราเป็นผู้ชมหรือว่าเป็นตัวละครในเรื่องนั้นกันแน่ ไม่มีใครที่จะรู้ได้เลย ถึงยังไงก็ไม่มีอะไรโดนหลอกง่ายไปกว่าประสาทสัมผัสแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เรารู้แน่ชัดก็คือคำพยากรณ์นั้นเป็นจริง เพราะว่าในละครนี้น่ะ คำพยากรณ์ก็คือส่วนหนึ่งในชะตากรรมของตัวละครไงล่ะ หืม เจ้าไม่เชื่อเราหรือ เจ้ายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเลยว่าเรายังไม่ได้พูดอะไรเลย ทั้งหมดเป็นแค่เสียงบันทึกที่อยู่ในหัวของเจ้าเท่านั้นเอง ตอนนี้เจ้าคงรู้ตัวแล้วสินะว่าคำพยากรณ์ได้กลายเป็นจริงแล้ว ทุกอย่างสูญหายไปกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ และมีเพียงเจ้า ที่ยังอยู่กับเรา เพราะอย่างนั้นแล้ว ถึงแม้โชคชะตาจะชอบเล่นตลกกับเจ้าก็ตาม แต่ก็มีเพียงโชคชะตาเท่านั้นที่ไม่เคยหลอกลวงเจ้า เว้นเสียแต่ว่า ตัวเจ้านั้นจะหลอก โชคชะตาไว้ได้ก่อน